วันนี้ก็เราจะพามาดูเทศกาลงานว่าวพัทยาครับวันนี้ลมค่อนข้างแรงครับว่าวทุก คันขึ้นได้เต็มที่ครับ วันนี้ค่อนข้างเยอะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ โอ้น้องหมีน้องหมึก แมงกระพรุน หุ่นยนต์เอามาหมดเลยครับตอนนี้ วันนี้ลมค่อนข้างแรงครับทำให้ว่าวทุกตัว สามารถขึ้นได้เต็มที่ ก็ดูกันยาวๆไป วันหยุดพักผ่อนก็ลมเย็นสบายครับวันนี้ชายหาดคลื่นสูงนิดนึง สบายๆครับ ยังมีเวลานะครับให้ท่านมาสัมผัส กับเทศกาลงานว่าวพัทยามีถึงวันที่ 19 เมษายนนี้นะครับ ก็อยู่ข้างหน้าติดห้างเซ็นทรัลหรือว่าโรงแรมเวฟพัทยาครับ มาดูมาชมกันได้ครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงครับ ก็ดูกันยาวๆไปครับกับเทศกาลงานว่าวพัทยา